ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับเทศกาลวันปล่อยผีหรือวันฮาโลวีน ซึ่งเหล่าคนดังในวงการบันเทิงไทยก็พร้อมใจกันแต่งผีและแต่งแฟนซีกันอย่างเต็มที่ ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว ทางด้านสาวซาร่า คาซิงกินี ที่เพิ่งผ่านพ้นมรสุมดราม่าไปหมาดๆ ก็ได้ถือโอกาสนี้พาลูกๆเฉลิมฉลองกันเต็มที่ โดยเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม เจ้าตัวก็ได้โพสต์แชร์ภาพตัวเองกับลูกชายและลูกสาว คือน้องแม็กเวลล์กับน้องเอมิลี่ แปลงร่างเป็นผี ครั้งนี้สาวซาร่าจัดฮาโลวีนในธีม The Nightmare Before Christmas ภาพยนตร์แอนิเมชันชื่อดังของทิมเบอร์ตัน โดยทุกคนพร้อมใจกันแปลงกายเป็นแจ็คสเกลิงตัน โดยเฉพาะน้องแม็กเวลล์ที่จัดเต็มสุดๆไปเลย นอกจากนี้แล้ว คุณแม่ลูกสองยังได้จัดโดนัทผีๆมาเป็น treat ให้กับเด็กๆอีกด้วย น่ารักมากๆเลย